ในอินเดียเนี่ย เด็กๆบางทีไม่มีโอกาสไปโรงเรียน อินเทอร์เน็ตก็ยังไม่มี มีครูในอินเดียค่ะ เขาเปลี่ยนท้องถนนให้กลายเป็นห้องเรียนด้วยนะคะ ในหมู่บ้านชนเผ่าเล็กๆทางปลายด้านตะวันออกของอินเดีย มีคุณครูคนหนึ่งค่ะ เขาทำการเปลี่ยนกำแพงให้เป็นกระดานดำ กำแพงบ้านเนี่ยนะ เป็นกระดานดำ นี่รูปมาละ รูปมาละ เห็นปะ โอ้ กระดานดำ กระดานดำอยู่บนกำแพงนะ แล้วก็เปลี่ยนถนนให้เป็นห้องเรียนค่ะ เขาพยายามจะปิดช่องว่างด้านการเรียนรู้ของเด็กที่เกิดจากการปิดโรงเรียนเป็นเวลานานในประเทศ ดิฟนารยันนายักนี่คนนี้ค่ะ คุณครูคนนี้ อายุ สามสิบสี่ ปี เป็นผู้ประยุกต์การสอนหนังสือผ่านกระดานดำบนกำแพง เขาทำแบบนี้ล่ะ ตระเวนสอนหนังสือเด็กๆตามท้องถนน หลังจากที่โรงเรียนในท้องถิ่นปิดตัวลง เนื่องจากการล็อกดาวน์ ตั้งแต่ปีที่แล้ว มีนาคม สองพันห้าร้อย เอ่อ สองพันยี่สิบ นะคะ ในขณะที่เด็กๆจำนวนมากในเมืองนั้นสามารถเรียนรู้ผ่านชั้นเรียนออนไลน์ได้ เด็กในเมืองเนี่ยเรียนออนไลน์ได้ แต่เด็กที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลแบบเนี้ย ไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงอุปกรณ์การเรียนออนไลน์ไง เหตุผลก็มีตั้งแต่การขาดแคลนสมาร์ทโฟน การเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปจนถึงไม่มีเงินจ่ายค่าแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตค่ะ คุณครูคนนี้คือดิฟนารยันนายักษ์เนี่ยนะคะ เขาก็เลยบอกว่าเรากำลังสอนเด็กๆในทุกเรื่อง นอกจากสอนหนังสือแล้ว ยังมีการสอนเรื่องวิธีการรักษาระยะห่างทางสังคม การสวมหน้ากากอนามัย ความสำคัญของหน้ากากและการล้างมือ ซึ่งเด็กๆก็มีส่วนร่วมในความคิดริเริ่มนี้ และพวกเขายังให้ความรู้แก่ผู้อื่นด้วย โอ้โห คุณครูคนนี้มีแนวคิดดีมากเลยคุณอาร์ต
ครับ ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ดีมากนะครับ เพราะว่าความน่าสนใจก็คือว่าเมื่อมีโควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ย เด็กๆหลายๆคนนะครับพี่ตาที่อยู่ที่บ้านเนี่ยน่าจะไม่ได้รับการเรียนการสอนที่ดีนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยทำให้ผมว่าเป็น inspiration ทำให้ครูคนนี้ออกมาสอน outdoor แทนนะครับ เพราะการสอน outdoor มันก็ดูเหมือน safe ใช่ไหมครับ เวลาอยู่ outdoor มีแสงแดดมีอะไรอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
แต่ส่วนหนึ่งครับเขาบอกว่าการสำรวจในเดือนสิงหาคมของเด็กนักเรียนเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย คนโดย Rose เอ่อ roscolas dot net นะครับ พบว่ามีเด็กเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ของพื้นที่ชนบทที่ได้เรียนออนไลน์เป็นประจำกับอีก
อืม
สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ไม่เคยเข้ามาเรียนออนไลน์เลย ก็พิสูจน์ให้เห็นจากตัวเลขนะครับว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยเด็กเนี่ยก็จะขาดการเรียนการสอนนะครับ น่าสนใจว่าประเทศไทยเองเนี่ยมีการวัดหรือเปล่าว่าวันนี้เด็กทางชนบทนะครับ
อืม
หรือจังหวัดไหนก็ตามเนี่ยการเรียนออนไลน์เนี่ยมีประสิทธิภาพมากแค่ไหนนะครับ วันนี้เราก็จะรู้กันว่าเวลาเรียนออนไลน์เนี่ยเด็กก็จะควบคุมยากเหลือเกินใช่ไหมครับพี่ตาเวลาครูพูดอะไรเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเด็กที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเขาเข้าใจหรือเปล่านะครับ เวลาครูคนหนึ่งสอนเด็กมากๆที่ผมสังเกตเห็นนะครับ
อืม
ก็
อืม
เอ่อไม่สามารถที่จะเห็นได้ทั่วถึงสมมุติว่าคลาสหนึ่งเนี่ยมี สี่สิบ คน ห้าสิบ คน ครูที่สอนทางออนไลน์เนี่ยก็ไม่สามารถเห็นหน้าจอได้ครบทุกคนใช่ไหมครับพี่ตารวมถึงบางทีก็มีการปิดหน้าจอก็ไม่รู้ว่าเด็กเข้าใจหรือเปล่าหรือว่าหลับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแปลว่านอกจากไม่มีประสิทธิภาพแล้วเด็กก็จะเบื่อหรือว่าไม่เรียนไปในในที่สุดแล้วนะครับจากเปอร์เซ็นต์แบบนี้เราน่าสงน่าตั้งข้อสังเกตว่าประเทศไทยของเราซึ่งระบบการศึกษาเนี่ยก็อาจจะยังต้องพัฒนาอีกมากนะครับแล้วถ้าในช่วงโควิดที่ผ่านมาหรืออย่างที่เป็นอยู่เนี่ยมีการเรียนการสอนออนไลน์แล้วเด็กไม่ได้เรียนเนี่ยอาจจะมีประสิทธิภาพน้อยลงไปอีกนะครับก็น่าจะต้องนำมาคิดแล้วก็ปรับปรุงระบบการเรียนการสอนของประเทศเราเหมือนกันครับพี่ตาครับ
อืม ใช่ค่ะ เออ อืม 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 ครูคนนี้นี่เขามี เอ่อ จิตวิญญาณของความเป็นครูอยู่ในหัวใจจริง ๆ นะ คุณเพลอ สรยาบอกว่า ปรบมือรัว ๆ ให้คุณครูค่ะ creativity มาก คุณขจรบุญบอกว่าสุดยอดครับ ต้องยกย่องความดีงามให้กับครูผู้สอนค่ะ คุณมาเม คุณมา คุณโมเม คุณโมเม สวัสดีค่ะ ย้ายเก้าอี้จาก Clubhouse มาดูตรงนี้ค่ะ เห็นภาพด้วย เออ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวฟังใน Clubhouse ก็ เอ่อ ฟังเพลินๆ มาดูตรงนี้ก็เห็นภาพด้วย ตอนนี้นะคะ เป็นภาพครูที่สอน อ่ะ ข้างถนนนะ แต่ว่าเห็นไหมครูคนนี้เขามีหลักการดีนะ
ครับ
เด็กขณะเรียนข้างถนนยังสวมหน้ากากอนามัยนะคุณอาร์ตเห็นปะ นะโอ้โหเออให้
ครับ แล้วมีแล็ปท็อปด้วยนะครับพี่ตาเขาบอกว่าในคลาสที่เขาสอนตามท้องถนนเนี่ยมีการให้เด็กฝึกใช้แล็ปท็อปด้วยฝึกใช้กล้องจุลทรรศน์ด้วยแล้วก็ยังมีชั่วโมงพละศึกษาด้วยผมว่าครูคนนี้เขาคิดครอบคลุมอะครับว่าวันนี้เด็กต้องรู้ทั้งเทคโนโลยีใช่ไหมครับวิทยาศาสตร์แล้วก็พละศึกษาด้วยแสดงว่าคุณครูเขาก็มีจิตใจที่จะพัฒนาเด็กจริงๆนะครับพี่ตา
เออใช่ เออ เออ นี่ไง ๆเออ เออ อา อืม ค่ะ ค่ะ